สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสอนการใส่ปีกนกนะคะ ซึ่งตัวอุปกรณ์ที่เป็นปีกนกสำหรับครอบด้าย 2 เส้นค่ะ ตัวปีกนกก็จะอยู่ติดกับตัวเครื่องตรงตำแหน่งที่ปุกชี้อยู่นี้เลยนะคะ เวลาที่จะเอาออกค่ะ เราก็ใช้มือนะคะ แล้วก็ดันเข้าหาตัวเราดึงออกมา ตัวปีกนกนะคะจะเป็นกลไกที่ปิดการทำงานของด้ายเส้นสีน้ำเงิน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะใส่ปีกนกเข้าไปทุกครั้ง เราจะต้องทำการตัดด้ายเส้นสีน้ำเงินออกก่อน แล้วก็ทำการดึงออกไปเลยนะคะ จากตัว กลไกของเส้นสีน้ำเงิน วิธีการใส่ปีกนกที่ง่ายที่สุดก็คือเราจะต้องหมุนวงล้อด้านข้างตัวจักรให้เข็มอยู่ในจุดที่สูงที่สุดนะคะ จากนั้นเอาตัวปีกนกมาครอบด้ายเส้นสีฟ้าเอาไว้ ตัวปีกนกด้านข้างมันจะเป็นตัวคล้ายๆคีมหนีบติดกับตัวเครื่องตรงนี้ ใส่ลงไปตรงๆ ให้เข้าล็อก ดูรอยบุ๋มที่ตัวปีกนกด้านข้างที่ปุกชี้อยู่ตรงนี้ ตำแหน่งจะต้องล็อกกับตรงรูของเส้นสีฟ้า ตอนใส่ให้เอาตัวที่เป็น ปลายแหลม ไว้ทางฝั่งซ้ายมือ ดันให้เข้าล็อก ใช้มือดันตัวเหล็ก ของตัวปีกนกที่เป็นเหล็กแหลมๆ ดันเข้าไปในตัวท่อส่งด้ายของเส้นสีฟ้า หลังจากที่เราทำการครอบปีกนกที่เส้นสีน้ำเงินเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวปุ๊กจะพามาดูว่าหน้าตาของตะเข็บที่ครอบปีกนกเส้นสีน้ำเงินไปแล้วเป็นยังไงค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวตะเข็บปีกนก2เส้น สังเกตว่าจะมีแค่ด้ายเส้นสีแดงแล้วก็ด้ายเส้นเข็มสีเขียวนะคะ วิธีการเอาปีกนกนะคะ ออกจากตัวเส้นสีน้ำเงิน ให้เราทำการเปิดฝาครอบ ตัวกล่องจักรออกก่อน จากนั้นให้ใช้ นิ้วโป้งนะคะ ดัน ตัวเหล็กปลายแหลมให้ออกจากตัวกลไกของเส้นสีน้ำเงินแบบนี้ แล้วก็ดึงขึ้นด้านบนของตัวเครื่องได้เลย นำปีกนกมาเก็บไว้ที่ช่องใส่ตามตำแหน่งของมันนะคะ